สวัสดีค่ะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ต้มแล้วก็จะยำนะคะ ยำนี้ก็ เอาหอมเอาอะไรลงไปแล้วนะคะ ก็ จะมายำนี่ก็ต้อง เอาอึ่งไปซ้ำเละซะก่อนนะคะ แล้วก็ เทลงเลยน้ำนี่มันร้อนมันเดือดมันสุกแล้วนะคะ ก็ เอามาฉีกนะคะ ทีนี้ก็จะเอาผงชูรสลงนะคะ นี่ค่ะ ผงชูรสลงแล้วนะคะ แล้วก็พริกนะคะ พริกนี้ก็ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ใช่ป้าก็ใส่แล้วนะคะนี่ เอาอย่างนี้เลยนะคะนี่ ให้มันเผ็ด แล้วก็เราต้มน้ำเราปรุงแล้วนะคะ ก็หามะนาวมาใส่อีกนะคะ หามะนาวก่อน มะนาวอยู่ไหนเนาะ มะนาวไม่มี มะนาวนี่โอ้ยมันแห้งแล้วละมั้งเนี่ย มันคงไม่เป็นแล้วล่ะ โอ้ย มันแห้งแล้วไม่เป็นนะคะ ก็ไม่ต้องใส่มะขามเปียกแล้ว เราก็ชิมดูนะคะว่ามัน อร่อยหรือเปล่า ไม่รู้มันเป็นอะไร เอาน้ำปลาใส่ดีกว่า น้ำปลานะคะเนี่ย น้ำปลาลง แล้วก็จะเอาใส่หม้อนี่แหละไป เอาออกซะก่อนนะอันนี้ ร้อน ตะไคร้นี้ต้องเอาออกก่อน <coughs> ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำก็เสร็จแล้ว ก็ไปได้แล้วนะคะ ไปกินได้แล้วนะคะ โอ้ย ป้าคำใสนี่ทำจนเหนื่อย จนเหนื่อยนะคะ <coughs> ก็ตักไปแล้วนะคะ หนึ่งหม้อนะคะ เนี่ย หนึ่งหม้อนะคะ ก็จะไปสู่ป้าแตนกินนะคะ ขอบคุณค่ะ